สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้สัพเพเหระของเรานะครับ ก็จะนำท่านผู้ชมมาลองเล่นเกม Dragonary นะครับเกม NFT ที่เขาเปิดตัวใหม่เนาะ เมื่อไม่กี่เป็น beta version นะครับ อันนี้ผมเข้ามาดูที่ White Paper ของเขาเนาะ ดู roadmap ดูอะไรต่างๆ ท่านก็ลองไปศึกษาดูนะครับ ก็เป็นเกมที่ free to play เกมหนึ่งนะครับ NFT นะครับ ก็ไม่ต้องยังไม่ต้องลงทุนหรือเสียตังค์อะไรก็ลองเข้าไปเล่นได้นะครับ ก่อนที่ท่านจะเล่นนะครับ ท่านก็ต้องไปดาวน์โหลดไอ ตัวโปรแกรมเกมก่อนนะครับเนี่ย Windows หรือว่าลงใน Android หรือว่า พวก iOS Mac OS ต่างๆ ท่านก็ไปลงติดตั้งให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ลงมาเสร็จปั๊บมันก็แตกไฟล์มานะครับ มันก็จะเป็นโฟลเดอร์ ประมาณนี้นะครับ แตกเป็นโฟลเดอร์เสร็จแล้วท่านก็เข้าไปที่หน้าเกม นะครับ ก็กด free to play free to play มาหน้านี้ นะ ขออภัยครับ เดี๋ยวสักครู่เนาะ ท่านไปกดที่ตัวเกมเลยครับโฟลเดอร์ที่ท่านได้ดาวน์โหลดมานะ Dragonary นะครับ กด ไม่ อ้าว รอสักครู่มาแล้วครับ ตัวเกมก็ สีสันกราฟิก สวยงามพอสมควร นะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ ไม่รู้จะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ อีกเมนูบางเมนูนะครับ Marketplace แล้วก็ Arena นี่ยังไม่เปิดใช้งานนะครับ ยังกดไม่ได้เอาลองดูครับเข้าไปดู mission card ก็จะเป็นการ์ดของเราเนาะ ว่าเรามีตัวมังกรตัวอะไรบ้างเนาะประมาณนี้นะ จัดลำดับดู นะครับ แล้วก็ mission story ดูสิ mission 2นะ mission 1ผมลองเล่นไปแล้วนะครับลอง mission 2ดู เดี๋ยวจะเล่นให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับ เล่นไปพร้อมๆกันเลย ส่วนเรื่องของ รายได้นี่ไม่รู้มันจะออกแบบมายังไงเนาะน่าจะได้จากตัวเนี่ยเวลาฆ่า monster อันนี้ผมเลือกเป็น auto นะครับ ถ้าท่านใดจะเลือกเป็น manual หรือ auto ก็กดตรงนี้นะครับนี่ผมเลือกเป็น ผมเลือกเป็น auto เลย ให้มันใส่อัตโนมัติเลยนะครับนะ automatic มันก็จะขึ้น skill มาป้องกันอัตโนมัตินะครับ ต้องลองหัดเล่นดูเนาะนะครับไม่รู้ว่า manual หรือ automatic อะไรจะดีกว่ากันนะครับ บวกละ ผมว่าน่าจะเป็นเกมที่น่าจะสร้างรายได้ได้ ในระดับหนึ่งนะครับ เท่าที่ดูจากรูปแบบของเกมเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ท่านต้องใช้วิจารณญาณของท่านเองเนาะ นะครับเหรียญของเกมนี้ก็จะเป็นชื่อเหรียญว่า CYT นะครับ เป็นโทเค็นของเกม วันแล้วชนะแล้วนะครับด่านนี้ ลองดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ อะไรเนี่ย ราคาไอเทมเลยนะลองเคลมดูครับ หลังจากเล่นเสร็จแล้วท่านก็ลองไปดูที่หน้า My Account ของท่านนะครับ ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร มีการได้รับไอเทมหรือว่า พวก การเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างท่านก็ลองไปดูนะครับ เท่าที่ดูroadmap นะครับ เกมนี้ก็จะเปิดตัวน่าจะประมาณต้นปี 2000 แต่ปีหน้านะครับ เท่าที่ดูroadmap นะ แต่ก็น่าสนใจพอสมควรนะครับ ตอนนี้ก่อนที่ท่านหลายท่านที่ได้มา ทำการ stake ไว้เนาะเป็นไข่เป็นฟักออกมานะ ดูสู้กับ monster เนาะ เดี๋ยวดูซิมันจะชนะไหมนะครับ มีมังกรให้3ตัว ท่านก็ต้องซื้อ3ตัวนะน่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ เป็นอีกเกม NFT เกมหนึ่งนะครับที่มาใหม่ ช่วงนี้กระแส Axie Infinity ก็กระแสมาแรงมากนะครับ ก็มีคนติดตามผู้เล่นชาวไทยเยอะพอสมควรนะครับ ผู้เล่นตอนนี้น่าจะทะลุหลักล้านไปแล้วเนาะเท่าที่ผมดูนะครับ แล้วก็มีการ ขวด SLP ตอนนี้ราคาน่าอยู่ที่ประมาณ 50 บาทนะครับ ติดตามกันไปเนาะเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งเอาให้จบด่านนี้เลยนะครับก็ดูกันไป กด auto เลยนะครับ เดี๋ยวลองดู 2x 2x นี่คือ speed นะครับ speed มันจะเร็วขึ้น2x เนี่ยมันเร็วกว่าเดิมปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ๋อมีเหรียญหมามา <laughs> นึกว่าเหรียญหมา ดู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 นะครับจะผ่านไหมล่ะ2ลองดูนะครับ ช่อง สัพเพเหระนะครับ ขอเรียนทุกท่านไว้ก่อนว่าถ้าท่านใดที่ กดติดตามก็ขอขอบคุณนะครับ ส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเป็นช่องที่ เนื้อหามันจะปนเปมาสมผสมปนเปกันเนาะ นะตามที่ผมอยากจะลงเนี่ยนะครับ ถ้าท่านใดที่ประสงค์จะกดติดตามก็ น้อมรับไว้ด้วยความขอบคุณนะครับ ท่านใดที่ไม่ติดตามก็ไม่เป็นไรเนาะ เราไม่ว่ากันนะครับ เราไม่ต้องมาให้กด Subscribe หรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะ ไม่จำเป็นนะครับ <laughs> นะครับ ว่ากันไปเนาะ จบแล้วด่านที่2 Mission 2 นะครับ ทดลองเล่นให้ท่านดูเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูออกไปดูหน้า ของ Account เรา ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลง เนาะเดี๋ยวเราไปดูเนี่ยแล้วกระเป๋าตังค์อะไรก็ยังไม่มีนะลองเป็นเล่นแบบฟรี นะครับ My account เรา ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ นี่เล่นแบบ free to earn อ๋อ free to play นะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง <laughs> นะครับ ประมาณนี้ครับ ทดลองดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ